เป็นอย่างไรนะถูกใจหรือเปล่านะ บทเพลงที่นำมาฝากกันนะครับ ไม่เคยตายไปจากใจ <laughs> ใครนะขอเข้ามาเลยนะฮะ โอ้กบกิ่งแก้วนะฮะ บทเพลงอนิจจาถึงเจอน้องไม่มีสิทธิ์นะครับตอนนี้ ยังหาไม่เจอนะครับกำลังเข้าไป ในอีกระบบหนึ่งนะครับคือเข้าไปใน เขาเรียกอะไรนะเข้าไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต <laughs> ตอนนี้อนิจจาถึงเจอแล้วนะฮะแต่ค้นในคอมไม่เจอเราก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตโอ้โหเดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลมากมาย อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวบทเพลงต่างๆที่แนะนำก็สู่รายการกันเข้ามานะฮะ ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งธรรมชาตินะครับยามเย็นๆนะฮะบ่าย 3ถึงบ่าย 5 โมงเย็นนะครับ2ชั่วโมงเต็มๆนะฮะตอนนี้ก็1ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะฟังเพลงกันไปหลากหลายผลงานเพลงกันเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่โทร เข้าสู่รายการขอเพลงกันเข้ามานะครับ ระบบรายการ FM นะครับก็จะมีในเรื่องของการขอเพลงกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะขอเพลงเนี่ยนะครับเราจะให้รหัส นะก็คือให้รหัส password <laughs> เหมือนให้รหัส password เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น รูปแบบของรายการ ลูกทุ่งธรรมชาตินะครับ ทำแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับว่าทุกคนเข้ามาต้องมีรหัสประมาณนั้นนะครับ เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับก็จะมีรหัส025นะครับ แล้วก็ วันนี้ถ้าใครจะ เข้ามาใหม่นะครับ เราก็จะให้รหัสแจ้งรหัสทันทีนะครับเป็น026นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีรหัสเท่านั้นนะครับ ถึงจะขอเพลงได้โอ้นะฮะเขามีเงื่อนไขแบบนี้เลยนะ <laughs> นะฮะอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะถ้าใครคิดว่า อยากจะฟังเพลงรายการลูกทุ่งธรรมชาติเนี่ย มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะเดินเข้ามาก็บอกฟังอยู่ฟังอยู่นะฮะ ขอบทเพลงอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ละ ผมจะจำไม่ค่อยได้นะถ้าตะโกนบอกข้างทางอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าโทรเข้ามาในรายการเนี่ยผมจะจำแม่นนะฮะ เรียกว่าจำไปอีกนานแสนนาน <laughs> ใช้แบบนี้นะฮะคุณพี่ฟังอยู่นะฮะโทรเข้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้รหัสนะฮะ แล้วก็ท่านโทรเข้ามา ถ้าตะโกนบอกข้างทางนะฮะผมคงไม่อนุญาตเปิดเลยนะครับเพราะว่ามันผิดรูปแบบของรายการ คุณพี่ท่านนี้ก็บอกว่างั้นแล้วแต่แกเหอะ <laughs> อ่ะไม่ว่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบรายการของใครก็ของมันแต่ละคนก็ว่ากันไปนะฮะก็จะ ทำตามที่ตัวเองถนัดทำตามรูปแบบที่ตัวเองต้องการเพื่อให้ ทุกคนฟังรายการแล้วสบายใจนะครับตามรูปแบบก็ว่ากันไปเนาะเพราะฉะนั้น พี่ที่ตะโกน ขอเพลงข้างทางนะฮะ โทรเข้ามานิดนึงเพราะว่าท่านอยู่ใกล้ๆสถานีนี่แหละนะครับ ตอนนี้นะ ผมรอสายนะครับตอนนี้4:05นะฮะบ่าย 4:05แล้วนะครับที่นัดกันไว้ก็ประมาณ บ่าย 4 โมงนะฮะท่านจะเข้ามานะครับท่านประธานบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเล่า ในเรื่องของ สินค้าของบริษัทนี้ก่อนนะครับสินค้ามีหลายตัวนะฮะแต่ผมจะพูดในมุมของที่ผม ได้ทดลองนะครับคือทานแล้วประมาณนั้นนะครับก็คือในเรื่องของกาแฟผสม รังนกนะฮะกาแฟก็คือกาแฟทั่วไป แต่ว่ากาแฟอันนี้นะครับเป็นกาแฟรังนกเนี่ยนะครับ กาแฟผสมรังนกเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะรังนกนะฮะมันจะมีส่วนอื่นๆผสมอยู่ด้วยนะครับหลาย เขาเรียกว่าหลายชนิดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอท่านประธานบริษัทนะฮะเข้ามาบอกนะครับว่า เป็น ส่วนผสมมีส่วนผสมอะไรบ้างที่นอกจากรังนกนอกจากกาแฟนะครับแต่ผมขออนุญาตบอกอย่างนี้นะครับว่าส่วนตัวผมนะฮะ อาจารย์ธนาชัยนะครับโรจน์อารามเนี่ยนะฮะ ท่าน มาเรียนตัดต่อกับผมนะครับแล้วท่านก็บอกว่าอาจารย์ เห็นอาจารย์ทำงานแล้วเหนื่อยๆอาจารย์ลองเอากาแฟของ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะท่านก็บอกมานะแต่ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นส่วนผสมมีส่วนผสมของรังนก อาจารย์ดื่มเข้าไปแล้วอาจารย์จะสดชื่นเลยนะ ท่านก็บอกอย่างเงี้ยนะครับท่านก็บอกอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเอามาทานโอ้รู้สึกว่าใช่เลยนะครับดื่มแล้วเนี่ยมันสดชื่นจริงๆนะฮะขออนุญาตรับสายก่อนนะครับฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับจากไหนครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาดามแซนดี้ค่ะ เจ้าของแบรนด์กาแฟรังนกค่ะ
โอ้สวัสดีครับท่านประธานครับพอดีผมกำลังเล่าอยู่ท่านประธาน ฟังรายการอยู่ป่ะครับตอนนี้
กำลังเพิ่งจะกดขอกลับขออภัยกำลังกดค่ะพอดีเพิ่งจะถึงที่หมายค่ะ แล้วก็
อ๋อ
สามารถพูดคุยได้แล้วก็ทักทายได้เลยค่ะ
ครับเอางี้ครับท่านประธานครับ ผมก็เกริ่นไป2อาทิตย์3อาทิตย์นี้แหละครับว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ท่านประธานฟังนะครับ กาแฟผสมรังนกนี่นะฮะท่านอาจารย์ธนาชัยโรจน์อารามนี่นะครับท่านแนะนำให้ผมทานเมื่อกี้ผมกำลังเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอยู่นะฮะ พอผมทานไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันสดชื่น
ค่ะ
ทีนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์ธนาชัยบอกว่าอาจารย์ธนาชัยผมจัดรายการ วิทยุเนี่ยนะครับผมจัดรายการสดนะฮะ 107.75 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยฮะอยู่ที่บางพลีนี่เอง อยู่ที่บ้านผมเนี่ย แกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เอากาแฟมาประชาสัมพันธ์ในรายการผมก็เลยยินดีนะครับวันนี้นัดกับแกแล้วแกบอกว่าติดภารกิจ เขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานเข้ารายการเลยนะฮะเดี๋ยวท่านประธานคุยจะคุยได้มากกว่าผมประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่พอดีแซนดี้จะเปิดเข้าไปฟังรายการแต่กี้มันเข้าได้แต่ว่าเดี๋ยวมัน เสียงมันจะสะท้อนเสียงมันซ้ำกันนะคะ
อ๋อนะครับไม่คือหมายความว่าที่ถามว่าหมายความว่าก่อนที่จะเข้ารายการมาเนี่ยได้ฟังรายการสักช่วงหนึ่งใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ
ยังไม่ได้ฟังคนโทรเยอะมากค่ะต้องกราบขออภัย
<laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับเอางี้ครับท่านประธานครับในฐานะที่กาแฟของบริษัทท่านประธานเนี่ยผมทานแล้วในความรู้สึกของผมนะฮะ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยนะผมจะไม่ค่อยบอกว่าสินค้าของใครดีอะไรสักเท่าไหร่ในความเป็นจริงนะฮะเพราะว่าตัวตนของผมเนี่ยผมเป็นวิทยากรอบรมมาทั้งหมด31ปีนะฮะก็ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศพอสมควร แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกเพราะอะไรครับเพราะว่า ดื่มแล้วมันสดชื่นนะครับผมเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะนะฮะผมจะอยู่กับเวทีเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงแล้วพอหลังจากลงจากเวทีนะครับพอได้ดื่มกาแฟ ผสมรังนกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสดชื่นในความรู้สึกขึ้นมาทันทีผมถึงบอกว่าโอ้โหกาแฟเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆก็ได้โทรคุยกับอาจารย์ธนาชัยอยู่บ่อยๆนะครับทีนี้นะครับในส่วนผสมของกาแฟเนี้นะครับมันมีอะไรอย่างไรบ้างครับท่านประธานครับเชิญเลยฮะตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังรอฟังอยู่ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคะ ก็มาดามแซนดี้ค่ะเจ้าของแบรนด์กาแฟรังนกนะคะ กาแฟรังนกง่ายครบจบในซองเดียวขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ อธิบายให้ทุกท่านฟังนะคะว่าผลิตภัณฑ์กาแฟรังนกของเราเนี่ยซึ่ง เราใช้รังนกที่มีคุณภาพนะคะ จากภาคใต้ค่ะ ซึ่ง รังนกจากภาคใต้ของเราก็คือทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่ารังนกก็คืออาหารของฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือคนจีนจะทานรังนกเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้เพราะว่ารังนกมีฤทธิ์เทียบเท่าคล้ายๆกับสเต็มเซลล์
ครับ ครับ
สเต็มเซลล์ก็คือสร้างเซลล์ใหม่แต่ด้วยความอย.ไทยแล้วก็จำกัดความทางด้านการขออย.เนี่ยเราจะใช้คำว่าสเต็มเซลล์ไม่ได้ค่ะ
ครับ
และเรามีจุดขายในเรื่องของคำว่ารังนกที่อยู่ในรูปแบบกาแฟ
ครับ
ปกติแล้วเวลาทุกท่านจะดื่มรังนกใช่ไหมคะท่านต้องเอามาตุ๋นหรือไม่เราก็ซื้อสำเร็จรูปจากที่ตู้แช่หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่เขาขายกันรังนกแต่วันนี้เราเอารังนกมาในรูปแบบของกาแฟเหตุผลที่ทำให้สดชื่นก็คือ
ครับ
รังนกก็คือทำจากน้ำลายนก
ครับ
น้ำลายนกเองน้ำลายนกแอ่นนะคะวันนี้เราต่อยอดจาก ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดื่มเป็นรังนกนะคะแต่อยู่ในรูปแบบของกาแฟ
ครับ
กาแฟของเรามีส่วนประกอบเยอะมากเลยค่ะที่ทำให้ร่างกายสดชื่นวันนี้เปลี่ยนกาแฟแก้วโปรดมาเป็นกาแฟแก้วที่มีประโยชน์ค่ะทุกท่านคะ
ครับ
ปกติเราดื่มกาแฟทุกเช้าถูกไหมคะเราดื่มกาแฟทุกวันถูกไหมคะ
ครับ
แต่เราไม่ได้อะไรเราได้แค่ความกระปริบกระเปร่าจากการคาเฟอีนในกาแฟที่มีฤทธิ์กระตุ้น
ครับ
แต่วันนี้เราเพิ่มเติมสารอาหารที่อยู่ในกาแฟเนี่ย19 ชนิดค่ะหนึ่งในนั้นเราก็จะมี
ครับ
ผงรังนกนะ
อ๋
นะคะเราก็ใส่ผงรังนกลงไปรังนกที่ดีที่สุดก็คือรังนกจากภาคใต้
ครับ ครับ
กาแฟที่ดีที่สุดของคนไทยเราใช้พันธุ์อาราบิก้ากาแฟจากภาคเหนือค่ะ
ครับ
วันนี้เราเอาความลงตัวทั้งหมดจากกาแฟบวกรังนกมาใส่ลงไป
อืมครับ
นะคะซึ่งกาแฟเรามี2สูตรกาแฟรังนกสูตรดำ
ครับ ครับ
กาแฟรังนกสูตร 3 in 1 นะคะ 3 in 1 ก็คือจะมี ส่วนประกอบก็คือครีมเทียมที่เอามาเพิ่มเติมของบำรุงสุขภาพครีมเทียมของเราในที่นี้เป็นครีมเทียมที่ทำจากรำข้าวนะคะ
อืมครับ
เคยทานรำข้าวกันอยู่แล้วในสมัยก่อนปู่ย่าตายายของเราก็
ครับ
ทานรำข้าวถูกไหมคะทานข้าวซ้อมมือใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะเนี่ยเราก็เอามาเป็นครีมเทียมเพื่อที่จะบำรุงสมองไปด้วย
ครับ
รังนกก็บำรุงปอดบำรุงไตบำรุงภายในมีคอลลาเจนในส่วนประกอบของรังนกแล้วนะคะที่สำคัญทำให้ย้อนวัยกระปรี้กระเปร่าคืนความอ่อนเนาะ
ฮะ
คืนความอ่อนเยาว์เป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะฉะนั้นวันนี้เราดื่มกาแฟรังนกคืนความอ่อนเยาว์เป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยรังนก
ครับ
แต่ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์จากแซลมอนนะคะเป็นคอลลาเจนที่ใส่ลงไป
ครับ
เพื่อเติมข้อเข่าต่างๆเพื่อเติมให้สุขภาพของเราเนี่ยมี การเดินคล่องขึ้น ด้วยคอลลาเจนที่เติมให้กับ ผิวตัวแล้วก็ผิวหน้าของเรานี่แหละค่ะกับผิวพรรณของเราแล้วก็ข้อเข่าทำให้เดินกระปรี้กระเปร่าขึ้น
ครับ ครับ
และก็สารสกัดจาก Acerola cherry ซึ่งตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ Acerola cherry ต้องกราบขออภัยศัพท์ตัวนี้จะเยอะนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนประกอบของพืชตระกูลเบอร์รี่อย่างเช่น
ครับ
สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่นะคะพืชตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัว super antioxidant ก็คือเป็นตัวล้างเซลล์มะเร็งนั่นแหละ
ครับ
ล้างเซลล์ที่มันผิดปกตินี่แหละส่งผลให้เซลล์ที่มันมีปัญหาเนี่ยก็ฟื้นค่อยๆฟื้นฟูเซลล์นั้นๆค่อยๆฟื้นฟูเนี่ยค่ะสิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่ในกาแฟรังนกของเราและส่วนประกอบอย่างอื่นอย่างเช่นสารสกัดจากกระบองเพชรก็คือจะไปตัว
ครับ
บล็อกแป้งสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วยไม่ให้แปรรูปเป็นไขมันไม่ให้แปรรูปเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเกิดจากอะไรคะเกิดจากพันธุกรรม
ครับ อืม ครับ
จากทานน้ำตาลทานหวานเยอะแต่เราไม่มีความหวานเราใช้หญ้าหวานนะคะให้ความหวานแทนน้ำตาลในขณะเดียวกันเราก็เอาตัวกระบองเพชรเนี่ยเป็นตัวบล็อกด้วย
อืม ครับ
ข้อสำคัญเราก็มีเห็ดหลินจือด้วยค่ะสารสกัดจากเห็ดหลินจือก็รู้อยู่ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยก็เป็นตัว ราชันขึ้นชื่อว่าเป็นราชันแห่งสมุนไพรค่ะ
ครับ
การดูแลสุขภาพในการดูแลสุขภาพแล้วก็มี L-glutamine นะคะ เสริมการลดน้ำหนัก L-carnitine
ครับ
ที่ส่งเสริมการเร่งเผาผลาญของพลังงานนะคะเพราะเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะมีไขมันสะสมในหลอดเลือดไขมันสะสมในร่างกายทำไมมีห่วงยางมากขึ้นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลายทำไมแขนขาถึงมีไขมันมากขึ้นเพราะว่านี่ไงคะเพราะว่ามันไม่มีการเผาผลาญแล้วเราก็เอา
ครับ
L-carnitine ใสารตัวนี้ค่ะ
ครับ
เข้าไปเร่งการเผาผลาญให้ร่างกายมีการขับเหงื่อมีการ ทำให้ไขมันเนี่ยขับออกไป
ครับ
และมีสารสกัดจาก โสมเอาล่ะวันนี้เราไม่ต้องไปกินโสมเกาหลีแล้วอยู่ในกาแฟรังนกทั้งหมดเลย
อืม
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นไอ้ตัวนี้สำคัญมากค่ะทุกท่าน
ครับ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เขาบอกว่ามันปกติคนไทยจะกินเนื้อองุ่นนะคะแต่อเมริกากินเมล็ดองุ่นเพราะว่าเป็นตัวบล็อกเซลล์มะเร็งก็ว่าได้นะคะแต่อาจจะเป็นศัพท์ลึกนิดนึงแต่ฉันเรียกบอกว่ามันดีมากๆค่ะ
ครับ อืม ครับ ฮะ
แล้วก็มีแคลเซียมนะคะอายุมากขึ้น นะคะกระดูกก็จะ เขาเรียกจะผุจะกร่อนจะบางทุกท่านคะร่างกายเนี่ยต้องการแคลเซียมแล้วล่ะถึงเวลาที่จะต้องซ่อมละ
ครับ
เวลาผู้ใหญ่เราอายุ50ไปแล้วหรือว่า45อัพค่ะแคลเซียมจะเริ่มบางเริ่มบางเริ่มบางนะคะ
ฮะ
ตัวรังนกกาแฟรังนกของเราก็มีแคลเซียมไปเสริมสร้างให้ท่านเนี่ยไม่เป็นโรคกระดูกพรุนไม่เปราะบางนะคะเวลาหกล้มทำไมผู้ใหญ่แล้วหกล้มแล้วจะต้อง มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราเสริมสร้างให้แคลเซียมมีความหนาแน่นของกระดูกความหนาแน่นของแคลเซียมด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีซูคราโรสนะคะที่จะช่วยเติมความหวานให้รสชาติอร่อยขึ้นแต่เรา ใส่ปริมาณที่สามารถร่างกายและอย.อนุญาตให้ใส่ในปริมาณที่ไม่เกินไปค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีวิตามินซีด้วยค่ะทุกท่านคะวิตามินซีก็ทราบอยู่นะคะเป็นตัว super antioxidant อยู่แล้วพูดง่ายว่า วันนี้ ในร่างกายของเรามีทั้งมลภาวะที่ใส่ในปริมาณที่ไม่เกินไปค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีวิตามินซีด้วยค่ะทุกท่านคะวิตามินซีก็ทราบอยู่นะคะเป็นตัว super antioxidant อยู่แล้วพูดง่ายว่า วันนี้ ในร่างกายของเรามีทั้ง มลภาวะที่เกิดขึ้นมีทั้งไวรัสโควิด -19 ที่ทุกคนกลัวกันแต่วิตามินซีก็สามารถต้านได้นะคะอยู่ที่ว่าเราทานมากน้อยแค่ไหนและก็โคเอนไซม์
ครับ ฮะ
Q10 ที่มีส่วนผสมอยู่ในกาแฟนะคะสารตัวนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจและกลัวว่ากินกาแฟเยอะแล้วเป็นโรคหัวใจไหมไม่เป็นแน่นอนค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเรามีโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยใส่ลงไปร่วมด้วยมีวิตามิน B6 กับวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมองและลดอาการอัลไซเมอร์เห็นไหมคะวันนี้นี่คือกาแฟรังนก by มาดามแซนดี้ที่เปลี่ยนกาแฟจากแก้วโปรดที่เราทานนี่แหละค่ะ
ครับ
มาเป็นกาแฟแก้วที่มีประโยชน์บำรุงสุขภาพของทุกๆเวลานะคะกับสุขภาพของทุกๆท่านค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
ผมขออนุญาตท่านประธานเมื่อกี้นะครับผมจับประเด็นนะครับตรงที่บอกว่า อะไรนะเกี่ยวกับโรคหัวใจกินแล้ว หัวใจไม่เป็นไรนะครับ
คือเป็นส่วนประกอบของโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ตัวนี้สำคัญมากๆคือปกติแล้วทุกคนเวลาเราจะทานกาแฟเนี่ยทุกคนจะกลัวว่าคนคำถามคือโรคเบาหวานทานได้ไหมโรคหัวใจทานได้ไหมเบาหวานจะขึ้นไหม
อ๋อ อืม อืม ครับ
มีปัญหาโรคปอดโรคตับทานได้ไหม
อืม
เหมือนที่แซนดี้นำเรียนกับทุกท่านค่ะ
ครับ
กาแฟของเราเนี่ย สารอาหาร 19 ชนิด โดยเฉพาะรังนกแล้วกับโคเอนไซม์ Q10 กับส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยมาดูแลสุขภาพรวมของทั้งหมด เรามีปัญหาข้อเข่าเราก็จะมีทางด้าน
ครับ
คอลลาเจนที่ใส่ลงไป เราเป็นหวัดง่ายเราก็มีวิตามินซีค่ะ
อืม
และเราเป็นโรคหัวใจเราก็มีโคเอนไซม์ Q10 ที่ดูแลในเรื่องของหัวใจนะคะ และที่สำคัญโคเอนไซม์ Q10 เนี่ย ถ้าเราใส่ปริมาณที่เยอะเนี่ยมีผลดีต่อร่างกายด้วยค่ะ
ครับ
หลังจากที่บำรุงดูแลหัวใจแล้วเนี่ยจะดูแลในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น ทานกาแฟรังนกเราจะบำรุงภายในแล้วก็คืนความอ่อนเยาว์เป็นหนุ่มเป็นสาวที่สำคัญลดความอ้วนได้ด้วย
อืม
ส่งเสริมการลดน้ำตาลในกระแสเลือดด้วยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
ครับก็เมื่อสักครู่เนี้ยที่ผมถามประเด็นตรงเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ย ที่ผม บอกท่านประธานไปตอนแรกว่าผม ไม่ได้ทานกาแฟมาประมาณเกือบ10ปีเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือผมเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับพอเวลาผมดื่มกาแฟแล้วมันจะรู้สึก แน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยว่าเอ๊ะเราไม่ดื่มกาแฟดีกว่าพอหลังจากนั้นนะครับผมไม่ได้ดื่มกาแฟมานานแต่พออาจารย์ธนาชัยนะครับเอากาแฟ ผสมรังนกเนี่ยมาให้ผม ดื่มผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีอาการอย่างนั้นอ๋อแต่พอมาฟังท่านประธานพูดเนี่ยใช่เลย
ค่ะ แซนดี้อยากเรียนค่ะว่าปกติแล้วในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ครับ
ที่เราได้รับการตอบสนองจากผู้บริโภคมากๆเนี่ยเรามีการนำเสนอขายสินค้าทางทีวีช่อง 8 นะคะเมื่อปีที่แล้วซึ่งดังมากนะคะ
อ๋อ ครับ อืมครับ
ซึ่งตอบรับจากผู้บริโภคและยอดขายขายดีเกิดจาก ผู้กลุ่ม ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอบรับจากผลิตภัณฑ์ของเราค่ะนอกเหนือจากที่ทานแล้วกระปรี้กระเปร่าสดชื่นสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคหัวใจเหมือนที่แซนดี้นำเรียน
ครับ
ทุกกลุ่มของผู้ป่วยเนี่ยทานได้ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับถ้ามีโอกาส
ค่ะต่อค่ะ
อย่างไรแล้วนะครับเดี๋ยวจะเชิญท่านประธานมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณท่านประธานนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้นะครับถือว่าได้ความรู้นะครับในเรื่องของกาแฟ นะฮะ